หมอปลายคะเห็นว่าล่าสุดโดนแอบอ้างเป็นเจ้าของเว็บพนันไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ชวนเข้ากลุ่มไปเรียบร้อยนะคะ ล่าสุดเมื่อเช้าก็มีเว็บลาวไปด้วยนะคะ ก็คือไปได้ทำเรื่องแจ้งความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กำลังหาข้อมูลเพื่อเตรียมดำเนินคดีนะคะ แล้วก็เอ่อหาเลขที่บัญชีหาผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีได้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่เข้าไปในเพจของปายหรือว่าไปในเพจอื่นนะคะ แล้วก็เห็นเห็นข้อความว่าหมอปลายชวนเข้ากลุ่มอย่าหลงเชื่อนะคะ
เราเราไปเห็นได้ยังไงคะมีใครส่งมาบอกหรือว่ายังไง
หลายคนส่งมาบอก คือมันมีเหตุหนึ่งที่ว่าปายโพสต์ว่าวันนี้ถูกหวยขอให้โชคดี แค่เนี้ยค่ะ แล้วก็มีคนทักเข้ามาว่าขอเข้ากลุ่มค่ะ ขอเข้ากลุ่มค่ะ ก็เลยว่ากลุ่มอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยหาหาจนเจอก็คือสารพัดกลุ่ม สารพัดประเภทเลยค่ะ <chuckles>
ตอนนี้ความเสียหายมีผู้เสียหายหรือยัง
ยังไม่มีใครทักเข้ามาทาง ไลน์ ของปายนะคะ เพราะปายจะบอกเลยว่าเอ่อถ้าไม่ชัวร์หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ปายมี ไลน์ แอดที่มันเป็นของเอ่อที่ปายดูแลจริงๆอะค่ะ ก็คือให้เข้าไปทักทางนู้น ก็คืออยากให้ทักก่อนที่จะไปร่วมกลุ่มหรือจะซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าตอนนี้คือมิจเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วคลิปหนึ่งคนดูสามล้านอะ
อ่า
โอ้ของจริงคืออายไปเลย <chuckles>
อันนี้เขาแอบอ้างเรายังไงบ้างนอกจากเป็นเจ้าของเพจแล้วอะ
ก็คือ เอารูปไปไปแปะเลยค่ะ แล้วก็มีคนทักเข้าไปว่าเอออันนี้หมอปลายตอบเองเลยไหมคะ หมอปลายตอบเองค่ะ หมอปลายให้เลขเองค่ะ อะไรอย่างนี้เลย ก็เลยแบบแอบหนักนิดนึง <chuckles>
อ่า ซึ่งคุณหมอไปไปแจ้งความมาแล้ว
ค่ะ แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะใช่ค่ะ
คุณตำรวจว่ายังไงบ้างอะคะ
คุณตำรวจบอกว่ามันเป็นบ่อย แต่ว่าดำเนินคดีไว้ก็ดี เพราะว่ามันก็เหมือนกัน โปรเทค ตัวปายเองด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
ทราบทราบเจ้าของเพจหรือยังที่แท้จริง
ยังไม่ทราบค่ะ
เราไม่ทราบ
กำลังรออยู่เพิ่งไปแจ้งเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาค่ะ ใช่
อืมเราอยากจะเตือนเจ้าของคนที่ทำยังไงบ้างคนที่แอบอ้างชื่อเรา
ค่ะ คือคนที่ทำเขาน่าจะไม่มีสามัญสำนึกอยู่แล้ว <chuckles> เตือนไปก็น่าจะไม่
อ๋อ
ไม่น่าจะมีเนาะ ก็อยากให้ทุกคนที่เราจะตกเป็นเหยื่ออะค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีดีกว่าค่ะ อืม
เราจะดำเนินคดีเขาแบบเรายังไงบ้างอยากเอาผิดเขายังไงบ้างคนเนี้ย
ก็ถ้าทำได้ก็คือเอาให้ถึงที่สุดอะค่ะ
อืมเพื่อให้เกิดลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือโชคดีว่ายังไม่มีผู้เสียหายมา
ยังไม่มีใครทักเข้ามาหรือมีแล้วแต่ก็ยังไม่เจอเพจไปจริงๆหรือเปล่า
เกิดขึ้นใช่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อืม
<chuckles> ใช่ค่ะ
พอเป็นเว็บพนันนะคะแล้วพอเป็นหมอปลายเราก็เป็นคนมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยเรากลัวมันจะมีผลกระทบวงกว้างสำหรับเราไหม
ใช่ค่ะ ก็วงกว้างค่ะ เพราะว่าไปปกติไปก็ให้เลขให้ธูปเวลาไปวัดอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันกลายเป็นแบบว่าอยู่ดีๆเอาเลขอะไรมาให้ แล้วคนเขาไปเสียเงินเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ดูตาม
เราก็ไม่อยากให้เขาไปไปเสียตรงนั้น ใช่ค่ะอืม
อืมอ่าก็เตือนกันเนาะว่าไม่ใช่เราไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
ค่ะ อืม ไม่ทำแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <chuckles> ค่ะอืม
อ่ะขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งค่ะครึ่งปีหลัง
อืม
เอาวงการบันเทิงก่อนใกล้ๆตัวจะจะเป็นยังไงหมอปลาย
อืม เอ่อ ครึ่งปีหลังของวงการบันเทิงตั้งแต่ไปขอนับตั้งแต่เดือนกรกฎาเป็นต้นไปนะคะ ช่วงกรกฎาเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องของคนที่มี มีอันดับไม่ถึงกับอันดับอันดับต้นเนาะประมาณเบอร์สองเบอร์สามประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเคยไปยืมเงินมาแล้วไม่ได้คืนแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยขึ้นมาแต่ว่าจำนวนเงินก็อาจจะไม่ได้หลัก หลายๆล้านอะไรขนาดนั้นนะคะก็จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแต่ถามว่าเรื่องของข่าวดีอ่ะมันจะมีแบบดาราหลายๆท่านที่ได้ไปต่างประเทศแบบเป็นเรื่องเป็นราวมีเพลงออกมี เอ็ม วี มีหนังออกเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะก็ถือว่าค่อนข้างจะมีข่าวดีเยอะแต่ว่าเรื่องของการ เอ่อจ้างงานของสื่อเนาะแอบกลัวนิดนึง เออค่ะ
หมายความว่าสื่อจะมีผลกระทบ
เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ได้ล้มแต่ว่ามีการยุบบางแผนกหรือว่าจะมีการแบบปรับตัวเอาคนออกบ้างอะไร
ล้มอะไรแบบนี้เหรอ แสดงว่าวงการสื่อจะมีการเขย่าอีกรอบ
มีเขย่าอีกช่วงประมาณปลายปีเนี่ยค่ะ
เขย่าคน
อันนี้คือมันวงการแบบพวกวิทยุโทรทัศน์หรือวงการสื่อภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะหมอปลาย
ดูแล้วน่าจะเป็นเอ่อวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
วิทยุโทรทัศน์
หรือเปล่าใช่ไหมที่อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะมีตึก เออเราเห็นจำนวนตึกอย่าพูดเลย
อ่ะโซนไหนดีกว่าโซนไหนดีกว่าโซนไหนดีกว่า
มีหลายโซนมาก
ใจกลางเมืองหรือยังไงโซน
พี่หมอมีหลายโซนมาก
เอ
มีหลาย
ตอนเนี้ย
อสิ
โซนหลายเขต
ตอนเนี้ย
เห็นตึกไม่เกินประมาณสี่ห้าชั้นน่ะ
โอ้ที่จะ ริมน้ำหรือเปล่า
ริมน้ำ ไม่น่านะ
ไม่น่า
ไม่เห็นไม่เห็นนะแต่ก็ตึกเก่า อุ้ยตึกเก่า
เก่าอันอันนี้คือภาพรวมมันคือจะมีการเขย่า
เห็นแบบนี้แต่ว่ามันก็มีมีเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะอืม
แล้วมันจะมีแววฟื้นขึ้นมาได้มั่งไหมคะ
เอ่อปรับอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะฟื้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรื่องของเรื่องของสื่ออะจะกลับมามีอิทธิพลมากกว่าพวกออนไลน์อีกรอบหนึ่ง
อืม
เออค่ะ
ก็คือแล้วช่วงเวลาที่จะกลับมาฟื้นนี่ประมาณช่วงไหนคะ
ใช่ อะไรนะคะ
ช่วงเวลาที่สื่อจะกลับมาฟื้นที่ช่วงเวลาไหนไตรมาสไหนเอ่ยของปีนี้
เอ่อน่าจะเป็นช่วงประมาณปีหน้าประมาณเอ่อกุมภามีนาช่วงนั้นน่ะค่ะน่าจะมีเหตุอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าออนไลน์มันมีการหลอกลวงหรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อถือเลยต้องกลับมาให้สื่อช่วยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือคือเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็ อดทนไปก่อนอย่างนี้เหรอ
อดทนนิดหนึ่ง อดทนนิดหนึ่ง
อันนี้คือภาพรวมวงการสื่อ
สื่อแล้วเอาวงการบันเทิงเมื่อกี้พูดแล้วแหละว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
จะมีทั้งข่าวดีและไม่ดีเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีนี่ มีเลวร้ายที่สุดคือน่าจะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
เลวร้ายที่สุดอืมเรื่องรถชนน่าจะน่าจะผ่านไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่เกิดขึ้นเอ่ออีกนิดนึงที่ยังห่วงจะมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นอีก แต่ก็จะเป็นแบบผู้หญิง ผู้หญิงเป็นเป็นมือที่สามอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นเพจจากผู้หญิงเป็นเพจจากผู้หญิงแท้
แสดง
ใช่
อ่า
แสดงว่าเรื่องโลกสองใบสามใบในวงการบันเทิงก็ยังจะมีต่อไปวนเวียน
กลัวโลกห้าใบ
โอ้
ห้าใบเลยโอ้
อันนี้พูด
อันนี้พูดจริงไม่พูดเล่น
อันนี้เคสที่กำลังจะเกิดขึ้นคือห้าใบเลยเหรอคะ
กลัวช่วงประมาณ ช่วง ไปจะมองเห็นช่วงแกปแบบเนี้ยค่ะกรกฎาถึงประมาณธันวาแต่มันอยู่ช่วงแกปประมาณเนี้ย กลางๆเนาะกลางๆแกปหลังก็ระวังนิดนึงผู้ชายใครทำอะไรก็แอบๆไว้หน่อยนะ
เกิดกับผู้หญิง ผู้หญิงใช่ไหมโลกห้าใบ
ผู้หญิงด้วยค่ะ
พอดีว่าตอนนี้ใกล้จะเลยเวลาแล้ว
ขออนุญาตพาตัวหมอปลายออกนิดนึงนะคะ
อ่าแล้ว
จริงๆขอสับอีกนิดนึงได้ไหมจะได้จบไปเลยเพราะว่าถ้ากลางคันมันก็แปลกๆอะค่ะ
เอออีกนิดเดียวหนึ่งนาทีสองนาทีลูกมา เออ
ใช่ใช่ใช่ นิดนึง อ่ะพี่ไปพูดอีกนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวไอ้นี่ครับ
เพราะปกติจะไม่กลางคันแบบนี้ค่ะ
โอเคครับโลกห้าใบเกิดกลางเดือนยังไงนะครับพี่
ใช่ จริงๆต้องบอกเราเองก่อนด้วยซ้ำ
อืม คือเป็นเป็น
อ่าโอเคค่ะ
gap ประมาณเนี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นผู้หญิง แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยกับหลายคนมาก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ห้าใบนี่คือสถิติใหม่เลยนะคะหมอปลายสถิติใหม่เลยนะคะห้าใบ
ถ้าเขาดูข่าวนี้อยู่ตอนนี้ ถ้าเขายุติแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นข่าวดังขึ้นมาไหม
กลับตัวทันไหมกลับตัวทันไหม อ่า
ถ้าเขายุติก็น่าจะจบ
อ่า
อ๋อ
คะ
นักร้องหรือดารา
คือปายแยกไม่ออกเพราะว่าเห็น
ทำ
เห็นแบบออกข่าว มีข่าวอะ แล้วก็น่ารักด้วย
น่ารักด้วย
น่ารัก
เออ
แสดงว่าคือภาพที่หมอปลายขึ้นมาเนี่ยมันชัด
ค่อนข้างค่ะ แต่ก็ขอ ขอให้ ให้มันไม่มีอะไรหลุดออกมาแล้วกันเนาะ
น่าน่ารักนี่คือหน้าตาน่ารัก
เขายังไม่แต่งงาน
หน้าตาน่ารักอะค่ะ
ใช่ไหม อ่า
เขายังไม่แต่งงานกันใช่ไหม
ใช่ ยังค่ะ แต่ก็มีผู้ชายอะ หนึ่งในนั้นน่ะที่น่าจะเคยแต่งมาแล้ว อะไรแบบนี้ด้วยอะ แต่ก็
อ๋อหนึ่งใน
ขอให้ไม่เกิด
อ่าคนลุกแล้ว
เออ คะ
การบันเทิง
ห่วงเรื่องรถยนต์ค่ะ แต่ว่ารถยนต์น่าจะเหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปายว่าไม่น่า ไม่น่าเกิดค่ะ อืม
วงการละครล่ะคะตอนนี้ยังซบเซาอยู่เลยจะจะฟื้นคืนชีพไหม
อืม อืม
เอาปีนี้ก่อนนะครึ่งปีหลังนี้ก่อนก็ได้
เอาครึ่งปีหลังเนาะ ถ้าเป็นพวกวงการละคร ก็คือที่อยู่ใน ในโทรทัศน์ทั้งหมดเนาะ เอ่อ ดูเหมือนจะซบกว่าเดิมนิดหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนเป็นเรื่องของ เหมือนระบบของการขายของ หรือเป็นรายการที่เป็น entertain มากขึ้น มากกว่าที่เป็นละคร อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เท่า เท่าที่เห็นเองนะ <laughs> ค่ะอืม
เรื่องดีๆอีกสักเรื่องหนึ่งให้ชื่นใจค่ะจะได้ไม่หดหู่กันมากของวงการบันเทิง
เออค่ะ วงการบันเทิง แต่คนได้รับรางวัลเยอะจริง ๆ ปีนี้ หลังปีนี้คือรางวัลเยอะจริง
อืม
ๆ ค่ะ ใช่ อันนี้แปลว่าข่าวดีนะ ได้รางวัลให้ประเทศเยอะอยู่
อ๋อเป็นหน้าเป็นตาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นหน้าเป็นตา ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เพลงไทยก็ออกไปข้างนอก ก็คือแบบดังอะ
ก็เรียกว่ามี
อ๋อ
ค่ะ
ศิลปินที่จะ go inter เยอะ
ค่ะ ใช่
อืมโอเคไหม
จ้ะ เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ